สวัสดีครับ Dream The Freedom ครับสำหรับคลิปนี้ยังอยู่กับเครื่องยนต์สเตอร์ลิงตัวนี้นะครับ ถ้าเรามีเครื่องยนต์สเตอร์ลิงเล็กๆแบบนี้อยู่ตัวหนึ่งเราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองให้ดูนะครับ แต่ว่ายังเป็นการทดลองอยู่นะครับเครื่องยนต์สเตอร์ลิงรุ่นนี้เขาจะมีตัวมอเตอร์ตรงนี้นะครับเวลาที่เครื่องยนต์ทำงานเนี่ยมอเตอร์ก็จะหมุนไปด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าออกมา แต่ว่ากระแสไฟฟ้าที่ได้จากเครื่องยนต์สเตอร์ลิงที่เขาติดมาให้ จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะครับเพราะว่า ไฟที่ได้ออกมาค่อนข้างน้อยนะครับไม่พอที่จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรแต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาถอดมอเตอร์ตัวนี้ออกไปนะครับแล้วก็จะติดตั้งตัวใหม่เข้าไปนะครับเพื่อทดลองว่าจะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้มากแค่ไหนนะครับ ก็จะติดตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นไดนาโม แบบ brushless นะครับ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึง 20 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าไดนาโมตัวนี้ หลังจากติดตั้งเข้าไปที่ตัวเครื่องยนต์สเตอร์ลิงตัวนี้แล้วเราจะได้กระแสไฟฟ้าออกมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะไปติดอุปกรณ์ลงไปบนเครื่องยนต์สเตอร์ลิงอันนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ชิ้นใหม่นะครับ ก็คือตัวไดนาโมตัวนี้นะครับเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าติดลงไปแทนตัวที่เขาแถมมาตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้เป็นไดนาโมแบบ brushless นะครับ สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าเป็น AC แบบ3เฟส จะมีสายออกมา3เส้นนะครับ ใช้แม่เหล็กเป็นตัวหมุนนะครับขดลวดจะอยู่นิ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวหมุนแทนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตัวนี้เข้าไปแทน ตัวเก่านะครับ ไฟที่ออกจากไดนาโม3สายนี้นะครับจะมาเข้าไดโอดบิด3เส้นเลยนะครับ แล้วเวลาออกเนี่ยจะมาออกแค่2เส้น เป็นไฟกระแสตรงแล้วนะครับหลังจากที่ได้เป็นไฟกระแสสลับออกมา อันนี้เป็นไดโอดบิดที่ผมต่อสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีสาย3เส้นนี้นะครับ3เส้นนี้เป็นไฟที่มาจากไดนาโมนะครับ ส่วน2เส้นนี้ก็จะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบหลังจากผ่านไดโอดบิดแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปใช้งานง่ายขึ้นนะครับหลังจากที่ผมต่อสายแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเพจ ที่จะเอาไปติดกับไดนาโมนะครับ ก็จะติดแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปยึด ไว้แบบนี้นะครับ เราก็จะใช้แท่นอันนี้เป็นแท่นสำหรับยึดอุปกรณ์ไว้ทั้งหมดเพื่อความเรียบร้อยนะครับ ส่วนเสาที่เห็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เสานี้ก็จะเป็นเสาที่ใช้ยึดหลอดไฟนะครับ หลอดไฟหลอดนี้เราก็จะใช้เปิดตอนที่เราผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับ ในหลอดไฟจะไม่มีแบตเตอรี่นะครับ หลังจากที่เราผลิตกระแสไฟฟ้าได้เราก็จะเอาไปจุดหลอดไฟเลยนะครับ ก็จะแขวนแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ติดตั้งไดนาโมเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวขดลวดนะครับ ก็ติดเข้าไปกับเพจ แล้วก็เอาเพจไปติดกับไม้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กเป็นแกนหมุน สำหรับตัวไดนาโมนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ที่ตัวขดลวดแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็จะมาติดตัวมูเล่นะครับ มูเล่นี้ได้มาจาก อะไหล่พวกเครื่องเล่นซีดีเก่านะครับ มูเล่นี้ก็ติดตั้งเข้าไปเพื่อเอาไว้ใส่สายพานนะครับ ก็ติดเข้าไปเลยนะครับ ก็ติดผู้เล่เข้าไปแบบนี้นะครับ เวลาที่เครื่องยนต์สเตอร์ลิงฉุดผู้เล่ให้หมุนนะครับ ตัวผู้เล่ก็จะไปฉุดไดนาโมให้หมุนไปด้วยแบบนี้นะครับ ก็ติดเข้าไปแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอาเครื่องยนต์สเตอร์ลิงไปติดตั้งนะครับ วางไว้แบบนี้นะครับ ให้ขยับไปมาได้ก่อนนะครับ เพื่อดูระดับความตึงของสายพานนะครับ นี่ก็จะเป็นไดโอดบิดนะครับ ที่เราจะติดเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ จอแสดงผลนะครับ Converter Charger นะครับ นอกจากเอาไว้เป็นจอแสดงผลแล้วนะครับ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือการเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าขนาด 12 โวลต์ของไดนาโมตัวนี้นะครับ ให้ออกมาที่พอร์ต USB 5 โวลต์ตัวนี้เพื่อเอาไปจุดหลอดไฟ ทีนี้ก็มาดูสายไฟนิดนึงนะครับ สายไฟก็จะ ออกมาจากไดนาโม 3 เส้นนะครับ แล้วก็ลงมาที่ไดโอด เป็นไดโอดบิดนะครับ ก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนจาก กระแสไฟฟ้าสลับ สายไฟ 3 เส้นให้เป็นไฟกระแสตรงบวกลบนะครับ ไฟออกก็จะมาออก 2 ช่องนี้นะครับ ที่เป็นสีขาวๆนะครับ อันนี้บวกแล้วก็ลบนะครับ เราก็จะเอาไปเข้าที่จอแสดงผล Converter Charger นะครับ หลังจากนั้นก็จ่ายให้กับหลอดไฟผ่าน ช่อง USB อันนี้นะครับ ก็ขึ้นไปที่หลอดไฟเลยนะครับ ในหลอดไฟไม่มีแบตเตอรี่นะครับ เป็นการจ่ายไฟสดๆ เวลาที่เครื่องยนต์ทำงาน ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นหลักการทำงานของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินระบบ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปติดเครื่องยนต์สเตอร์ลิงตัวนี้ดูนะครับ ดูซิว่าเราจะได้กระแสไฟเพียงพอที่จะไปเปิดหลอดไฟ หลอดนี้ให้ติดได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลองติดเครื่องยนต์กันดูเลยนะครับ ในหลอดไฟหลอดนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ผมถอดออกมาแล้วนะครับ เป็นแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในหลอดไฟอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ไปสตาร์ทเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับ เราก็ได้ไฟอยู่ที่ 10.4 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟนะครับ ต้องกดสวิตช์ไฟตรงนี้นะครับ ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ ได้ไฟอยู่ที่ 10 โวลต์ ขึ้นขึ้นลงลงนิดหน่อยนะครับ ด้านในไม่มีแบตนะครับ ตอนนี้ เราก็ปั่นไฟใช้สดๆเลยนะครับ ด้านในไม่มีแบตนะครับ ผมถอดแบตออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีแต่หลอดไฟเปล่าๆเลยนะครับ เราก็จะได้ไฟจาก ตัวไดนาโมที่ใช้เครื่องยนต์สเตอร์ลิงตัวนี้ปั่นนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์สเตอร์ลิงเครื่องเล็กๆเครื่องนี้นะครับ ก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาให้เราใช้ได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเครื่องยนต์สเตอร์ลิงขนาดเล็กนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองทำดูก็ ลองทำตามคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Dream The Freedom ก็ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ